ดีค่ะ อยู่กับช่องน้ำพุชาแนลนะคะ มื้อนี้เราสิมาตำบักแตงนะคะ พี่น้อง อุปกรณ์เราเตรียมแล้วตำเผ็ดๆนะคะ ตอนแรกก็ใส่บักพริกนะคะ พริกแห้งเนาะมันจั่งหอม พริกแห้งกระเทียม ตำลงไป บักพริกตากเองนะคะ ซื้อบักพริกสดมามันบ่เบิดก็เลยตากแห้งไว้ มันก็สิแหลกยากจักหน่อย บ่ทันได้กินข้าวแลงเดะนี่ แต่ว่าสิตำก่อนข้าวแลง พัฒนะอยากกินตำแตงว่าซั้น เดี๋ยวเด้อ บ่ต้องตำแหลกแรงดอก มันจั่งแซ่บ บักพริกก็แหลกยากยากพี่น้อง เสียงครกดังเป็นตา <laughs> ข้างห้องย่างมาบ่ นี่นะคะตำพอประมาณส่ำนี้ล่ะพอ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรผู้ก็สิตำบักพริกแล้วก็ ปาดบักเขือเทศลงไปยั่วเนาะพี่น้อง ปาดบักเขือเทศลงไป ตำ ตามด้วยมะเขือเทศ มีดก็บ่เข้าบ่เข้า มะเขือเทศ2ลูกนะคะ เอาเสียงพัฒนันตื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิใส่ ผงนัวเนาะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า โอ๊ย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 เหี่ยบ่ หาขัว น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อน นี่ ใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บ1ช้อน ตำน้ำตาลปี๊บให้มันแหลกซะก่อนเนาะ หยวกกับบักเขือส้ม บาดทีนี้ก็เอาน้ำปลาแดกลง น้ำปลาแดก 1ช้อน 2ช้อน 3ช้อนนะคะ บักกอก บักกอกอยู่ในตู้เย็นเหลือหน่วยหนึ่งพอดี ใส่บักกอกมันจั่งหวานอำลำ บักนาวกับแพง ไป ใส่บักนาว โอ้ ขอสูนให้มีดเด้พี่น้อง ปาดลงไปพี่น้อง คันบ่บีบก็สิบ่ส้มเด้อ สูตรห่าลางคนก็บีบ ห่าลางคนก็บ่บีบ บีบแหน่จักหน่อย อ่ะ มือไปนำมันจั่งแซ่บ ยั่วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะยั่ว ผู้ถือกล้องให้ก็บ่มี ตั้งเองนะคะ ยั่วมันเข้าไป ยั่วมันเข้าไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เออ จั่งซี้ล่ะ แล้วก็ยำบักแตงลงบัดพี่น้อง มีดบ่คม บ่คม ปานผัวข้อยฝนมีดบ่เป็นเนาะพี่น้อง ปาดหยังก็บ่เข้าญ้อน ตำบักแตงนี่มันสินัวกว่าตำบักหุ่งเนาะ บักแตงมันมีน้ำ ห่าลางคนก็เอาเม็ดออก ห่าลางคนก็บ่ออกนะคะ ตามที่ชอบเลย สูตรทำอาหารไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ สูตรตามที่ชอบเลย ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น โอ้ บักแตงหน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง น้ำบักแตงเด่น พัฒนันเพิ่งตื่นนะคะ อยู่ในบ้านอารมณ์ไม่จอย นอนซ้ำหัวแรงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนบ่นอน โอ้ยน้ำลายไหลละ อาดคือได้หลายค่ะแต่แตงมันหน่วยใหญ่ ใส่มันถึงในถึงอันนี้มันละหัวมันบ่ใส่ดอกมันสิขมอ่ะ ยั่วมึงกันนะ ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง โอ้หอมหอมหอมพี่น้องหอม ซิมมึงกันนะ เป็นแนวใด แซ่บแล้วเด้พี่น้อง ใส่ซูอีกจักหน่อยก่อน พอ ผัวข่อยมันก็สิติว่าส้มเด้บัด พัฒนา พัฒนา ไปใส่ล่ะ โอ้ข่อยลืมเอาอัน
อะไรเอ่ย
ไปปูดองมาให้ ใส่อะไรเพิ่มไหม
อยู่ไหนนะปูดองอ่ะ
ในช่องฟิตอ่ะ
น้ำให้หน่อยดิทำน้ำเนี่ย เยี่ยมไปแล้ว
เอาปูดองมาให้หน่อยในช่องฟิต ใส่อะไรเพิ่ม ฮะ
หมดแล้ว
เอาปูดองมาในช่องฟิตอะปูดองย้ายดวงเอามาแต่ยโสนะคะ อีกับปูดองอีปูนาดองตัวน้อยๆดอกพี่น้อง แต่โดนๆมันบ่ทันได้เบิด ใส่มันก็สิแซ่บนะคะถ้าใส่ปูดอง มันจะหอม เพราะว่าอันปูแล้วดอง นี่ปูดองปูนาดองย้ายดวง นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอยู่เด้เนาะ ตัวน้อยๆเด้แต่ว่าใส่ตำบักหุ่งใส่อัน ตำแตงนี่หอมหอมปูนา แล้วดองสูตรใดแล้วบุหอมดี เอาตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นอัน ขาหลุด ใส่กันนะตัวใหญ่กันนะ โอ้ พี่น้อง แม่ไข่เด้นี่ เบิ่งติละไข่มัน ไข่ปู พอใส่สองตัวก็พอ นี่นะครับ ยั่ว โอ้ยแล้วก็พอปางงางลงละโทรศัพท์ อ้าข่อยละอยากหัว โอเคพี่น้อง เอาก็สิเทแล้วไปให้พัฒนากิน อันไปเฮ็ดน้ำตาลปี๊บเหี่ยเด้พี่น้อง ปรุงอยู่นี่ เราก็ทำการเทนะคะ บักแตงหน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮงน้ำก็ไหล แล้วแล้วพี่น้องขานี่ ตำแตง สูตรน้ำพุชาแนลนะคะบักพริกกระบอกแหลก <laughs> ขออนุญาตไปจัดการก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย